ราคาทองคำวันที่ 30 กันยายน 2568 9:07 น.เปิดมาวันนี้นะครับ เปิดมาวันนี้ก็ 650 บาทเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห นะครับ เดือนหน้ามีเห็น 60,000 แน่นอนนะครับ ตอนนี้ทองคำแท่งวันนี้นะครับ ทองคำแท่งรับซื้อ 58,750 บาท ขายออก 58,850 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 57,577 บาท 68 สตางค์ขายออก 59,650 บาท มีการปรับ 1 ครั้งนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น 650 บาทนั่นเองนะครับ ก็ นะราคาทองคำค่อนข้างนิวไฮแล้วนะ ทำนิวไฮในทุกสัปดาห์เลยนะครับ วันนี้ก็ ยังไม่ปิดสัปดาห์ก็ร้อนแรงแล้วนะครับ เปิดมาแค่ 2 วันนะครับ เมื่อวานก็ปาไป 800 กว่าบาท วันนี้ก็เปิดขึ้นมาก็ 650 บาทแล้ว ไม่ธรรมดานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย